ครูขันครับ นึกถึงขัน แม่นึกถึงขันที่แม่ไปคืน ตีนึกถึงขันที่ตีเอามานะครับเดี๋ยวเสร็จผมขอ ข้าพเจ้านายประคุณเดชเบญจวงศ์นะและพ่อปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชและพระพุทธชินราช ประธานตำหนักนี้พระอินทรเทวสกาท้าวเวสสุวรรณโนนะครับพระชัยมงคลพระพิฆเนศพระแม่กาลีนะครับปู่ฤาษีตาไฟพ่อเราห้าพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินนะครับเยเสชุปเดีย เสมาคเสเสชุพ่อขับบินพ่อหลักเมืองครับเยเสเสมาเรียคเสชุปเดีย เจ้าพ่อล้านนาเด้อเสชุปเดีย เราเทพเทวาทั้งหมดที่พระเจ้ารู้จักนี้ที่เอ่ยชื่อและไม่เอ่ยชื่อนะครับอย่าเส ช่วยเป็นสักขีพยานนะครับ ช่วยเป็นสักขีพยานนะครับ พูดตามนะข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไปครับ
ข้าพเจ้าชื่อ
แม่พูดด้วยพร้อมกัน
นายทวีรัตน์ใจอด
แม่พูด
นางอภรใจอด
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพูดตาม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สิ่งที่ข้าพเจ้า
สิ่งที่ข้าพเจ้า
ตีเบรกไว้ ได้นำขัน พูดดังๆครับ
ได้นำขัน
ไปคืน
ไปคืน
กับครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ที่ลูกชายข้าพเจ้า
ลูกชายข้าพเจ้า
ชื่ออะไรพูดไปลูกชาย
ทวีรัตน์ใจอด
อายุเท่าไหร่
อายุ37
38
38
เกิดวันอะไรจันทร์ถึงอาทิตย์
เกิด
ตี
เกิดวันพุธกลางคืน
วันพุธ
ปีแม่พูดเกิดพุธ
เกิดวันพุธ
ปีนักษัตริย์
ปีละ ปีขาน
ปีขาน ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการแม่พูด
รู้เท่าไม่ถึงการ
เพื่อที่จะให้
เพื่อจะให้
พูดเองตอนไปเอาคืนตอนนั้นน่ะ เจตนาเอาไปคืนเพราะอะไรตีห้ามยุ่ง
เพราะว่าเจตนาเขาไม่มีใครดูแล ก็เลยว่า
พูดไป
ก็เลยเอาไปเขาบอกว่าให้เอามาคืนนี่ก็ได้
อ๋อไม่
จะไปเสริมบารมีให้เขา
อ๋อให้ลูกชายใช่ป่ะ
ให้ลูกชาย ลูกชายก็ไม่ได้อยู่บ้านเนี่ย
เพราะเรารู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหม
รู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่ได้หวังร้ายอะไรเลยใช่ไหมหวังดีเนอะใช่ไหมครับ
ไม่ได้หวังร้ายอะไรเลย จ้า หวังละไม่ได้หวัง
ขอให้ครูขันนี้แม่พูด
ขอให้ครูขันนี้ ขอให้ครู
รับทราบ
รับทราบด้วย
และ พูดตามผมและ
และ
ให้อภัย
ให้อภัย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นางอะไร
นางอำพรใจอด
เกิดวันอะไร
เกิดวันจันทร์
ปีนักษัตริย์
ปีชวด
อายุ
อายุ 64ด้วยเถิด
ด้วยเทิน ตีพูดนะข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่ออะไรพูดไป
นายทวีรัตน์ใจอด
อายุ
อายุ 38
เกิดวันอะไร
เกิดวันพุธกลางคืน
ปีนักษัตริย์
2529 ปีขาน
เดี๋ยวก่อนนะซึ่งเป็น
ซึ่งเป็น
เจ้าของขัน
เจ้าของขัน
ที่ได้รับมา
ที่ได้รับมา
จาก
จาก
ก็นึกภาพไปอาจารย์อะไรยังไงเพื่อนในหัวไป เพื่อได้มาเพื่อ
ได้มาเพื่อ
รับมาเพื่อ
รับมาเพื่อ
ตอนนั้นที่รับมาเพื่ออะไรตอนนั้นน่ะที่รับมาเพื่ออะไร
อยากเสริมดวงอยากรวยครับ
เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นใช่ไหม
ใช่
และด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
และ ความรู้เท่าไม่ถึงการ
ของแม่ข้าพเจ้า
ของแม่ข้าพเจ้า
ขอให้ครูบาอาจารย์
ขอให้ครูบาอาจารย์
อะไรพูดไปให้เขายกโทษอะไรพูดทยายไป
ปู่ท้าวเวสสุวรรณโน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ในขันนั้นน่ะในครูนั้นน่ะให้เขายกโทษแม่ยังไง
พ่อแก่พ่อปู่
เฮียสิมา
ที่อยู่ด้วยกัน
สิมาเยสิสุตะกยมหายามะกเทชมริย ยกโทษ ตีต้องพูดให้ได้
ยกโทษ
ให้แม่ข้าพเจ้าด้วย
ให้แม่ข้าพเจ้า
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเถิด
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเถิด
จบ เรียบร้อย
น่าจะเป็นพ่อแก่ ไม่รู้อะ อันนี้อะไรเข้ามา
แม่ อ้อมหลังตีแล้วทำงี้1 2 3อ้อมหลังไป
1 2 3
แล้วตีมึงกอดแม่ หัวชนนะ ฟังนะ กูขุนศรีชาญชัยนาคราชถ้าเองสองคนเนี่ย ต้องงองตังแงงงองแงงกันไอ้ห่าไม่ลงรอยกันนายห่าแม่มึงอยู่ได้ไม่กี่ปีก็ตายห่าแล้ว นั่นแหละเองก็อยู่ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็จากลูกแล้วพอ มีเวลาเหลือให้เข้าใจกันมากกว่านี้ให้เยอะๆรักกันอยู่แล้วรู้ในใจอ่ะแต่ไม่เอาละหองละแหงงองแงงมาเมอกันไม่ใช่พูดกันแบบนั้นนะถ้าเป็นอย่างนั้นอีกเดี๋ยวโดนตาจบแค่นี้ จบ เรียบร้อย ไม่รู้ละหองละแหงงองแงงกันยังไงเหมือนไม่ถูกกันวะแต่ก็ถูกกัน ไม่เอานะ
นึกในใจลึกๆอ่ะคือรักกันแต่มันพูดกันไม่ลงตัว คือพูดกันคนในวัดอย่างผมพูดอีกแบบก็ไปแบบแบบคือไม่เข้ากัน
ไม่เป็นไรก็รักกันก็รักกันก็จบแล้ว แค่นี้จบแล้วหายแล้ว
แม่หาย
หาย เดี๋ยวก่อนนะหายขึ้นมานะครับหายขึ้นมานะครับคืออะไรครับแม่เป็นมากี่ปี พึกเนี่ย
6 ปี
6 ปี โดยการที่ว่าเอาขันของลูกชายเนี่ยไปคืนเพราะว่าหวังดีกลัวใครไม่มีใครดูแล
เสริมบารมี
และลูกชายเนี่ยคือพูดในใจแล้วว่าถ้าใครมายุ่งกับขันเนี้ยขอให้เลยนะ
ขอให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินไม่ได้
ขอให้แบบเพื่ออัมพาตเดินไม่ได้ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการแม่ก็เอาไปคืนเสร็จปุ๊บ ความดันขึ้นไปเอาพึ่งเลยฮะเป็นเลยนะครับคืออะไรนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นผ่านมันไม่มีทางบังเอิญได้ขนาดนี้